สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาเรื่อง คุณธรรม จริยธรรม และอุดมการณ์ของความเป็นครูนะคะ ค่ะ มาดูความหมายของคุณธรรมและจริยธรรมกันก่อนนะคะ คุณธรรมหมายถึง สภาพคุณงามความดี คุณลักษณะที่ดีงามนะคะ ส่วนจริยธรรมนะคะ หมายถึงหลักธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ เช่น ศีลห้านะคะ ค่ะ มาดูหลักธรรมที่ชอบออกข้อสอบบ่อยนะคะ หลักธรรมแรกนะคะก็คือ ธรรมมีอุปการะมากนะคะ ก็คือสติสัมปชัญญะนะคะ สติคือความระลึกได้นะคะ สัมปชัญญะก็คือการรู้ตัวนะคะ รวมแล้วก็คือการมีสตินะคะ ธรรมเป็นโลกบาลนะคะ ก็คือธรรมที่คุ้มครองโลกนะคะ ซึ่งมีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือหิริและโอตัปปะนะคะ หิริก็คือความละอายแก่ใจนะคะ โอตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่อบาปนะคะ ธรรมอันทำให้งามนะคะ ก็คือขันติและโสรัจจะนะคะ ขันติก็คือความอดทนนะคะ โสรัจจะก็คือความสงบเสงี่ยมนะคะ ค่ะ มาดูอิทธิบาทสี่นะคะ ก็คือธรรมแห่งความสำเร็จนะคะ ซึ่งมีสี่ประการนะคะ ก็คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสานะคะ ฉันทะก็คือความรักนะคะ ความรักในงานที่ทำนะคะ วิริยะก็คือความเพียร ความขยันหมั่นเพียรนะคะ จิตตะก็คือเอาใจใส่นะคะ ใจจดใจจ่ออยู่กับงานนะคะ วิมังสาก็คือการพิจารณาไตร่ตรองนะคะ หลักการจำนะคะก็คืออิทธิฉันทะนะคะ ข้อสอบเคยถามว่าหลักธรรมแห่งความสำเร็จนะคะ คือหลักธรรมใด ในช้อยอาจจะไม่ใช่อิทธิบาทสี่นะคะ อาจจะเป็นฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ต้องจำให้แม่นนะคะ ค่ะ มาดูพรหมวิหารสี่นะคะ ก็คือ ธรรมของผู้เป็นใหญ่มีสี่ประการนะคะ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานะคะ เมตตาก็คือ รักปรารถนาให้ผู้อื่นมีสุขนะคะ กรุณาก็คือ สงสาร ปรารถนาให้พ้นทุกข์นะคะ มุทิตาก็คือ ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขา ก็คือการวางเฉย การวางตัวเป็นกลางนะคะ ส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะยกกรณีตัวอย่างนะคะ แล้วถามว่าเป็นหลักธรรมข้อใดนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนสอบได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วยนะคะ เราควรมีหลักธรรมใดนะคะ ก็คือมุทิตานะคะ มีความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะคะ หลักการจำนะคะก็คือพรหมเมตตานะคะ ค่ะ มาดูสังคหวัตถุสี่นะคะ ก็คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ มีสี่ประการ ได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตานะคะ ทานก็คือการให้ การแบ่งปัน การเสียสละนะคะ ปิยวาจา ก็คือการพูดจาอ่อนหวาน ไม่พูดคำหยาบ พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ อัตถจริยา ก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ และประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะคะ สมานตานะคะ ก็คือมีความสม่ำเสมอนะคะ เสมอต้นเสมอปลาย หลักการจำนะคะ ก็คือสังคหวัตถุทานนะคะ ค่ะ มาดูสัพพุริสธรรมเจ็ดนะคะ ก็คือธรรมของคนดีเจ็ดประการนะคะ ได้แก่ ธัมมัญญุตา ก็คือรู้จักเหตุนะคะ อัตถัญญุตา รู้จักผล อัตตัญญุตา รู้จักตน มัตตัญญุตา รู้จักประมาณนะคะ กาลัญญุตา รู้จักกาล ปริสัญญุตา รู้จักชุมชน ปุคลัญญุตา รู้จักบุคคลนะคะ หลักการจำนะคะ ธัมมันเหตุ อัตถันผล อัตตัน ตน มัตตัน ประมาณ กาลัน กาล ปริสัน ชุมชน ปุคลัน บุคคลนะคะ ค่ะ มาดูทิศหกนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนต่อผู้มีอุปการะคุณนะคะ ซึ่งได้แก่ ปุรัตถิมทิศ ทักขิณทิศ ปัจฉิมทิศ อุตรทิศ เหตถิมทิศ และอุปริมทิศนะคะ มาดูปุรัตถิมทิศนะคะ ก็คือทิศเบื้องหน้านะคะ ซึ่งได้แก่บิดามารดานะคะ ทักขิณทิศนะคะ ก็คือทิศเบื้องขวา ได้แก่ครูอาจารย์นะคะ ปัจฉิมทิศ ก็คือทิศเบื้องหลังนะคะ ได้แก่บุตรภรรยานะคะ อุตรทิศนะคะ ก็คือทิศเบื้องซ้ายนะคะ ได้แก่มิตรสหายนะคะ เหตถิมทิศนะคะ ก็คือทิศเบื้องล่าง ได้แก่คนรับใช้ลูกน้องนะคะ อุปริมทิศนะคะ ก็คือทิศเบื้องบนนะคะ ได้แก่นักบวชนะคะ ค่ะ มาดูฆราวาสธรรมสี่นะคะ ก็คือธรรมของผู้ครองเรือนนะคะ หรือธรรมของพระเจ้าแผ่นดินนะคะ ได้แก่ สัจจะธรรมะ ขันติ จาคะนะคะ สัจจะก็คือความจริงใจ ความซื่อสัตย์นะคะ ธรรมะก็คือการข่มใจตนเองนะคะ ขันติก็คือความอดทนนะคะ จาคะก็คือความเสียสละนะคะ หลักการจำนะคะ ฆราวาสสัจจะนะคะ ค่ะ มาดูอริยสัจสี่นะคะ ก็คือความจริงอันประเสริฐนะคะ เป็นหลักธรรมแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวงนะคะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นะคะ และได้ค้นพบหลักความจริง มีสี่ประการนะคะ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นะคะ ทุกข์ก็คือความทุกข์นะคะ ความไม่สบายใจนะคะ สมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นะคะ นิโรธ นิโรธก็คือการดับทุกข์นะคะ ก็คือความไม่มีทุกข์นะคะ และมรรคนะคะ มรรคก็คือหนทางแห่งความดับทุกข์นะคะ ค่ะ มาดูอุดมการณ์ของความเป็นครูนะคะ มีห้าประการก็คือ เต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน เต็มพลังนะคะ เต็มรู้ก็คือมีความรู้สมบูรณ์นะคะ มีความรู้ด้านวิชาการและวิชาชีพนะคะ มีความรู้เรื่องโลกนะคะ และมีความรู้เรื่องธรรมะนะคะ เต็มใจก็คือความมีใจเป็นครูนะคะ รักอาชีพครู และมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพนะคะ รักศิษย์นะคะ เต็มเวลาก็คือการรับผิดชอบ การทุ่มเทเวลาเพื่อการสอนนะคะ การเตรียมการสอนอย่างเต็มที่ การเข้าสอน การเลิกสอนตรงเวลานะคะ เต็มคนนะคะ ก็คือการพัฒนาตนเองให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะ และเต็มพลังนะคะ ก็คือทุ่มเทพลังสติปัญญานะคะ และความสามารถเพื่อการสอนนะคะ หลักการจำนะคะ อุดมการณ์ของความเป็นครูนะคะ มีห้าประการก็คือ เต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน เต็มพลังนะคะ รู้ ใจ เวลา คน พลัง รู้ ใจ เวลา คน พลังนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง iBank Warayut ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ